เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับผม ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผม ของวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้จะพูดถึงเรื่องเอ่อ Arbix Finance นะครับผมเป็นโปรโตคอลใหม่นะครับผมที่ใช้รูปแบบ arbitrage นะ เดี๋ยวพูดอย่างนี้แล้วงงใช่ไหมครับผม ส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่อะผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยใช้ภาษาอย่างนี้ครับพยายามพยายามจะใช้ในรูปแบบที่ใช้สื่อสารกันง่ายที่สุดนะครับผมแต่พอสื่อสารกันง่ายๆนะบางทีคนสื่อสารเนี่ยแหละมีปัญหานะครับผม ถ้าแบบพูดศัพท์ทางการล้วนๆนะเดี๋ยวก็หาว่าไอ้นี่ เอ่อ อย่างว่าครับ ในโลกใบนี้เนี่ยมันมีรูปแบบ DeFi ใช่ไหมครับผม ที่ค่อนข้างเยอะนะ DeFi เยอะนะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือตัว Yield Farming นะครับผม ถามว่า Yield Farming เนี่ย กับ Stake เนี่ย มีความคล้ายคลึงกันยังไงนะฮะ สองอย่างเนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าตัว Yield Farming อ่ะมันเอา ตัวเหรียญของเราเนี่ยเอาไปใช้จริงนะครับผมตัวส่วน Stake เนี่ยมันคือการที่เหรียญของเราเนี่ยอยู่ในกล่องกล่องหนึ่งนะที่แบบไม่ได้เอาไปทำอะไรมันนะครับผม นึกถึงง่ายๆครับคือเรานึกถึงการทำฟาร์มเลยปกติเลยครับผมไม่ต้องคิดถึงอะไรยุ่งยากเลยครับ คือเมื่อเราจะไปทำฟาร์มใช่ไหมครับผมเราก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์ถูกไหมครับเมล็ดพันธุ์ของเราเพื่อไปทำฟาร์มเนี่ย สิ่งที่ออกมาก็คือผลผลิตใช่ไหมครับนั่นแหละครับความเป็นจริงของคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้ครับผมอย่าไปคิดเยอะครับ พยายามคิดน้อยๆไว้ ซึ่ง ตัว Yield Farming เนี่ยมันถูกใช้จริงนะฮะแล้วก็ รูปแบบมันจะกลับคืนมาหาเรานะครับผม ถามว่าดีไหมก็ เราต้องปัจจุบันนี้มันมันมีเยอะนะแล้วมันมีเกลื่อนนะครับผมซึ่ง มันช่วงนี้ปัจจุบันนี้ค่อนข้างตั้งแต่ปีก่อนถึงปัจจุบันนี้นะมีพวกระบบที่เป็นโปรโตคอลที่คล้ายๆคลึงกันนะออกมาตลอดนะครับผมออกมาเรื่อยๆนะ ระบบของ Arbix Finance เนี่ยมันดีจากตัวอื่นยังไงนะผมมันดีตรงที่ว่าเขาใช้ตัว Arbitrage นะครับผม เอ่อ Earning Protocol นะ Arbitrage มันง่ายๆครับเราคิดเราคิดในแง่เราคิดในแง่ความง่ายนะครับผม Arbitrage อ่ะมันคือ รูปแบบตลาดนะฮะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะ Switch Airdrop ไม่ทันนะฮะ หมดเขตไปเรียบร้อยนะแต่ Community Airdrop ยังทำได้อยู่นะครับผมไปเข้าเข้าไปได้นะ Community Airdrop นั้นมันสามารถเข้าไปร่วมสนุกกับเขาได้นะครับผมใน แคมเปญของเขานะครับผมที่เราเลือกได้นะฮะ ซึ่งมันเข้าไปจอยใน Telegram เขาได้นะครับใน Twitter เขาได้นะครับลองเข้าไปดูนะครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับส่วนนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ แผนการของเขานะครับในการสร้างเงินนะ ค่อนข้างดีนะผมมองนะ อย่างแรกคือเขาจะฟาร์มใน Venus นะครับผม นะอันนี้มันบังผมยัง เขาจะฟาร์มใน Venus นะครับอีกอันนึงคือ arbitrage ครับ หลายคนข้องใจแล้ว arbitrage คืออะไรวะ เอ่อ arbitrage นะคิดเดี๋ยวใช้สมองปัญญาน้อยนี่ของผมก่อน arbitrage คิดง่ายๆนะคือตลาดคนกลางนะครับผมที่พยายามหาพยายาม ซื้อสมมติเราซื้อถูกขายแพงเอาคิดง่ายๆแค่นี้พอจบแล้วไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะครับผมแล้วส่วนกำไรส่วนนั้นก็จะกลับมาหาเรานะครับผม ไหนว่าไอ้ interaction มันหายไปไหน ส่วนของไอ้ตัววาวนะครับผมที่เป็นที่เขาเก็บไว้นะปัจจุบันนี้มีเหรียญทั้งหมดเนี่ยครับที่เราเห็นนะครับผมคือ Cardano นะครับผม Binance Coin นะ บี ที ซี นะครับผม แล้วก็ Binance ยู เอส ดี ยู เอส ดี นะ Cake Pancake Swap นะครับ Dogecoin นะ Polkadot นะครับผม Ethereum นะ อ่า Ethereum ตัวนี้เป็น chain ของ Binance นะครับผม มันจะเป็นอ่า chain ที่ ถูกลงหน่อยเหรอก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกผมว่านะ Chainlink นะครับผม ยู เอส ยู เอส ดี ซี นะครับผม ยู เอส ดี ที นะแล้วก็ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับผม เดี๋ยวนะหาหาไม่เลยว่าอยู่ไหนวะ อ๋อ รูปแบบ arbitrage ที่ผมบอกนะครับผมสมมติว่าคุณคุณใช้ arbitrage นะ อ่าซื้ออ่าตัวนี้มานะครับผมสามร้อยห้าสิบนะขายนะสามร้อยห้าสิบแปดนะครับส่วนต่างของแปดเนี่ยจะอยู่กับเรานะครับผม นะแค่ง่ายแค่นี้ ที่เขาทำกำไรให้เรานะครับผมซึ่งมันไม่ดูไม่ยุ่งยากนะขั้นตอนดูง่ายมากนะครับผม วิธีการดูแบบ คือมัน basic and basic นะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวไอตัว Arbic Finance เนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่า มันดัน Certic Audit ของตัวเองนะครับผม ส่งไปมากกว่า สิบกว่าฉบับนะครับรวมๆแล้วจะยี่สิบฉบับมั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะ เสียดาย AirDrop ไม่ทันนะครับ AirDrop ได้ฟรีตั้งสองร้อยนะครับผมแต่มันมีตัวหนึ่งนะที่เป็น AirDrop ตัวนี้นะครับผม ไปร่วม Telegram เขาได้นะซึ่ง ผมรู้สึกว่าตัว Telegram เขาน่าจะ อ่าน่าจะมีให้อยู่นะครับผมคือตัว Lucky Artifact นะครับผมที่เป็น Reward นะ ตั้งแต่ช่วงเวลา จนสิ้นสุดวันที่ยี่สิบมกรานะครับยี่สิบห้ามกราเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะครับผม AirDrop ตัวนี้นะ เดี๋ยวนะใช่ป่าวะ อันนี้เป็น AirDrop อ่า announcement นะครับผมซึ่งมันเป็นโปรโมทของ ของคลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะ อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวนะขออนุญาตก่อน ไม่ได้เขียนสคริปต์แล้วมันเบลอร์อย่างนี้แหละ โอ้ไอ้ดับตัวนี้มันหมดไปแล้วนะไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ ไอ้ที่ airdrop ตัวไหนหมดก็ช่างมันนะครับอย่าไปซีเรียสมันนะคือการอัปเดตของตัวนี้มันค่อนข้างน้อยนะครับผมในตัว Twitter นะผม น้อยจนผมเริ่มรู้สึกสงสัยแล้วว่าความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหน ความเสี่ยงมันอยู่ตรงที่ความน้อยนี่แหละ เราไปดูได้นะครับผม ดูจากตรงนี้ได้นะครับมันมีส่งไปกี่ฉบับนะไฟล์นะครับผมก็ประมาณยี่สิบฉบับนะ คือคนที่อ่านโค้ดไม่ได้เป็นนะครับผมหรือรูปแบบที่อ่านโค้ดไม่เข้าใจนะพยายามดูในตัว critical major medium สามตัวนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ดูไอ้ตัวนี้ไว้นะ ตัวการตรวจสอบนะอย่างน้อยที่สุดนะถ้าข้างบนผ่านนะครับผมความปลอดภัยของมันก็มากขึ้นนะมากขึ้นกว่าปกตินะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าความเสี่ยงจะลดลงนะความเสี่ยงที่ความเสี่ยงที่มีของไอตัว Arbic Finance เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือตัวทีมงานโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ คือ ทุกๆตัว Yard Farming นะครับปัญหาใหญ่ที่สุดที่เจอนะครับเคยเจอนะคือตัวตัวทีมงานตัว dev เนี่ย มิ้นเพิ่มนะหรือสร้างเหรียญเพิ่มนะครับผมซึ่งตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันไม่ได้สร้างเหรียญเพิ่มนะครับผมแล้วก็ราคาเหรียญก็ น่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมอยู่พอสมควรนะ ในอนาคตนะครับผม Arbic มันจะมีตัว stake นะครับผม ที่มันบอกนะมันจะ stake โปรแกรมของตัวเองได้นะครับผมแล้วก็ Community Airdrop นะที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ Arbitrage Earning Protocol ที่เราจะได้เห็นอย่างอย่างชัดเจนมากนะครับแล้วก็ส่วนไตรมาสสองที่เราจะได้รู้นะครับคือ Cross Chain นะ ราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์จุดห้าสิบสี่อ่ากว่านะครับผม ถามว่าเก็บเก็บอ่าเก็บมันมาไว้แล้วเอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ทำอะไรไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณจะ stake ไอตัว Binance อย่างนี้ใช่ไหมครับผมคุณจำเป็นที่ต้องอ่าเอา เปอร์เซ็นต์มันมันไม่ได้แบบเวอร์เกินนะอย่างที่คุณเห็นนะครับเปอร์เซ็นต์ประมาณห้าสิบสามเอ่อห้าสิบสี่ หกสิบกว่านะครับผมคือมันไม่ได้ดูแบบเวอร์วังอลังการถึงขนาดนั้นนะโดยที่แบบว่าดูน่าน่ากลัวนะครับผมแต่สิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือคุณต้องใช้อ่า Binance นะครับผม bnb นะเหรียญ bnb ในการยืนยันนะครับผมใน transaction นะทุกๆ transaction ขออภัยทุกๆ transaction นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็ตามนะอ่าอย่าง Ethereum อย่างเงี้ยถ้าสมมติคุณ approve นะคุณก็ต้องใช้อ่า Binance เหมือนกันนะครับผม ในการยืนยันนะ ถามว่าตัวเหรียญค่าฟรีของมันถูกไหม ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ค่อนข้างถูกแล้วนะ แล้วก็ตามเหรียญนะครับผมคือมากสุดผมรู้สึกว่าจะเป็น ศูนย์จุดสอง โดยประมาณนะครับผมไม่ได้เยอะกว่านี้นะถ้าถูกขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมองว่ามันเอ่อมันมันแพงนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีที่ถูกกว่านี้นะครับผมซึ่งแล้วแต่คุณจะเลือกใช้นะ Uniswap PancakeSwap นะครับแล้วแต่คุณนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ผิดถูกอะไรนะครับผมคอนเซ็ปต์คร่าวๆประมาณนี้นะสรุปให้ฟังนะครับผมถ้าเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วคุณไม่เข้าใจนะสรุปเป็นภาษาชาวบ้านนะครับคือมันเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นการสร้างฟาร์มขึ้นมานะครับผมคือมันมันทำตัวเองเป็นที่ดินนะทำเป็นตัวเองเป็นที่ดินนะครับผมแล้วเราเนี่ยเป็น ผู้ร่วมในการไปขุด แล้วก็ลงแปลงปลูกนะครับผม โดยที่เขาเนี่ยจะดูแลที่ดินให้เรานะครับผมโดยการเอาเงินเอาเงินของเราเนี่ยเอาผลผลิตเอาเอา เอาผลผลิตของเราที่เอาลงไปเนี่ยไปต่อยอดนะครับผมไปพัฒนานะครับผมแล้วเราก็ได้ส่วนต่างกลับมานะครับผมดีตรงนี้ครับผมคือมันไม่ได้เอา governance นะครับผมตัวเหรียญหลักมาให้เรานะแต่มันเอาเหรียญ เอาเหรียญตัวตัวที่เราฝากนะคืนมาให้เรานะครับผม ข้อดีข้อเสียของมันเนี่ย ผมได้บอกไปแล้วนะอิงไปให้ฟังแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรที่คุณไม่เข้าใจนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เขาชัดเจนนะคือ no more mint นะครับผมคือไม่ไม่สร้างเพิ่มแล้วนะ supply มีเท่าไหร่คือเท่านั้นนะครับผมจบเท่านั้นนะแล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือค่าฟรีทั้งหมดนะเขาจะซื้อซื้อกลับมาเผานะครับผมซื้อกลับมาเผาซื้อกลับมาเผานะ แล้วก็ตัว ตัวนี้เป็น โทเค็นเป็นเงินเฟ้อนะฮะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปร่วมสนุก AirDrop ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ Analytics ยังใช้ไม่ได้นะครับผม Community AirDrop มันยังมีอยู่นะครับที่คุณสามารถที่เข้าไปร่วมได้นะฮะก็คือตัว Stake ของ Arbitrage นะ Arbex นะครับผม คือคุณสามารถ stake ไปปุ๊บแล้วคุณจะได้ส่วนของไอ้นี่มานะครับผมภายใน สี่สิบสอง วันนี้นะครับผม สี่สิบสอง วันนี้เท่านั้นนะแล้วก็ตัว Ultra ทดลองใน Liquidity นะครับผมคือ ลองนะครับผมในการลงเหรียญนะเหรียญไหนก็ได้นะครับผมใน Community Airdrop นะสามารถทำได้นะฮะคือเขาไม่ได้บอกจำนวนไว้นะครับผมซึ่งผมมองว่า ไอตัวที่นะ token vest ที่เราจะได้นะ period คือ สี่ เดือน สมมติว่าเรา stake ไปนะครับผมแล้ว approve ไปทุกครั้งที่ approve นะครับผมจะเป็นต้องใช้ bnb ทุกครั้งนะครับผมถ้าใครไม่มี bnb ก็เตรียม bnb ไว้นะครับผมให้พร้อมนะก็จะมีเคลมเพิ่มขึ้นนะครับผมหนึ่งเดือนเคลม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ก็ว่าไปนะแต่ เปอร์เซ็นต์ผมว่ามันไม่ได้บวกเพิ่มนะผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่แต่ต้องดูอีกทีนะว่าเดี๋ยวผมลองไอ้นี่ดูแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เน้นย้ำนะครับผมอย่า all in เด็ดขาดนะไม่ว่าตัวนั้นจะดูน่าน่าปลาบปลื้มน่าภูมิใจขนาดไหนก็ตามนะครับผมคุณห้าม all in โดยเด็ดขาดนะสิ่งที่คุณ all in ปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในตัวของคุณเองนะครับผม เพราะเราไม่รู้ว่า โปรเจกต์นี้มันจะเจ๋งขนาดไหนนะ บางครั้งเนี่ยคุณมองว่าโปรเจกต์นี้ core team เนี่ยมี core team เนี่ยไมเคิลลูเกอร์ co-founder วิกตอรี่ลี co-founder แพทริกเทเลอร์นะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะที่มาทำเนี่ย มีชื่อเสียงจริงๆหรือเปล่านะครับผมหรือมีตัวตนจริงๆเปล่านะ อย่าง search ไปเนี่ยไมเคิลลูเกอร์อย่างเงี้ยก็ เราก็ไม่รู้ว่ามันนักเบสบอลมาได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย LinkedIn นะครับผม เราสามารถเข้าไปดูใน LinkedIn ได้นะซึ่งผมก็มองว่า อืม เนี่ยอย่าง ใช่คนนี้เหรอในในความคิดผมว่าเฮ้ยใช่คนนี้เหรอวะ คือ มันอาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ได้นะครับผมซึ่งผมมองว่า leadership ที่เขา startup team มากกว่า หก ปีเนี่ยนะ ถ้าเป็นไมเคิลลูเกอร์คนนี้จริงๆนะครับผม ผมพยายามไล่ดูนะว่าประสบการณ์ของเขา หนึ่ง ปี สาม สาม ปี หก ปี Co-foundership Official ของเขาเนี่ยกับ Product Meta เนี่ยหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเป็นคนนี้จริงๆนะ โปรเจกต์นี้ผมค่อนข้างใช้คำว่า เอ่อ ไม่ใช่โปรเจกต์ที่ธรรมดานะครับ แต่แน่นอนที่สุดนะผมพยายามมองเสมอนะผมอย่างเช่นอ่าวิกเตอร์ลีคนนี้เนี่ยใช่ไหมคนที่ทำนะฮะซึ่งมันก็ไม่บอกผมอ่ะมันไม่ได้บอกผมทั้งหมด <laughs> คุณต้องเข้าใจด้วยนะครับผมว่าบางทีเนี่ย บางคนชื่อมันเหมือนกันนะแล้วก็มันอาจเอาชื่อคนอื่นมาสวมรอยนะครับผมซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นไปได้นะไม่ใช่บอกเป็นไปไม่ได้นะครับผม แต่ถ้า core team นะ เป็น core team คนเดียวกันจริงๆนะครับผมก็กล้าพูดได้เต็มปากนะครับผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่หารือโหดอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมสำหรับตัว Yard Farming นะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะผมแล้วก็การอธิบายของผมนั้นไม่ชัดเจนเพียงพอนะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า อ่านหนังสือเพิ่ม <laughs> เพราะบางครั้งการอธิบายของผมอาจจะ ไม่ไม่อาจจะไม่รัดกุมเพียงพอนะครับผมแต่ผมพยายามอธิบายเท่าที่ผมอธิบายได้นะครับและเน้นย้ำเสมอนะว่าอย่ากู้มาเล่นเด็ดขาดอย่ากู้มาลงทุนเด็ดขาดนะครับผมเพราะการที่คุณลงทุนในไหนก็ตามนะมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมแม้ คือเขาไม่ได้โชว์หน้าทีมนะสิ่งหนึ่งที่ ต้องระมัดระวังนะครับผมคือทีมของเขาไม่ได้โชว์หน้าออกมานะแล้วก็ เขาเพียงแค่บอกชื่อนะครับผมใครก็บอกชื่อได้นะไมเคิลลูเกอร์นะครับผม ระดับที่เป็นว่าคนที่ทำ Meta นะครับผม จะมาทำตัวเหรียญนี้จริงหรือเปล่านะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่งนะฮะคือตัวเหรียญนี้จำนวนจำกัดนะครับผมแล้วก็ราคานั้นก็อาจจะไปเรื่อยๆได้นะครับผมตอนนี้เวลาที่คุณจะเข้าไปตัว วาวนะครับผมคุณสามารถใช้ตัวเหรียญ Approve นะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับนะครับผมคือตัวนี้นะ หกสิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อปีนะไม่ใช่ต่อ ไม่ใช่ต่อ ไอ้นี่นะครับต่อเดือนนะต่อต่อรอบก็จะเป็นนะครับอยู่ข้างล่างนะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไม่ถึงกับน้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะฮะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมีคำถามอะไรสามารถส่งมาได้นะครับผมผมจะรีบตอบให้นะครับผมเท่าที่ผมสามารถตอบได้นะ